อ่ะไหนๆเขาก็ไล่พี่รักนักร้องเนาะวันนี้เนาะก็ต้องมีเพลง
มีเพลงนะครับมาส่งท้ายนะครับผมปิดไลฟ์นะครับผมสักสองผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผม
แต่วันนี้เพลงที่เราเลือกมา
มันจะมีคอนเซ็ปต์
เอออ่ะเล่าเลยค่ะ
อ่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ผมได้ร้องคู่กับน้องเป็นเพลงแรกในรายการรายการยังเอา
ลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์
บอมแม่เพลงแรกที่เขาลองน้ำกัน อยู่ในสดแหมพี่รักนักร้องพี่ร้องน้องรัก
แล้วก็ไปในรายการลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์
รายการลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์ก็ร้องเหมือนกันใช่ครับผม
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาได้ร้องเพลงนี้เนาะ
แม่นค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ
ก็บลูก็บลูนะคือเพลงเนี่ยมันมันจะมีโจทย์เพลงมันบอกจะมีโจทย์เพลงแต่ละกลุ่มต้องจับแล้วเขาจับได้โจทย์เพลงมีเซยอ่าเขาขอลองเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับผม
เมื่อกี้พี่เฮนรี่ฝากส่งดาวมา
หนึ่งพันดวง
ขอบคุณพี่เฮนรี่ครับ Happy Valentine Day เป็นมา
มามาเริ่มเพลงแรกกันเลยค่ะ
ไอเขียนหนาซีซีน้องมันมา
ถ้า
ไม่ต้องบอกผมรู้อยู่
ยิงเอารีบบลัดฉันจะหายทรงหาย
มา
อ่ะร้องเลย
เดี๋ยวจะท้ายเขาดู
แท็กล่ะ
อ่ะเอาเขาต้องหาป่ะ
แม่เพลงเธอแม่เป็นศิลปินต้องดูแลตัวเอง อยู่กับฉันเหนื่อยหน่อยนะมันมาลองเพลงนี้
เหนื่อยหน่อยได้
อยู่กับฉันสลับกัน
มันจะมีอะไรบ้าง
เอาในยูทูบ
อืม
ดังเราเลย
ยัง
เอาไหมคะ
ได้ยินเสียงดนตรีไหมบอกขึ้นนะครับผมดนตรีเบาผมว่าดนตรีสีเบาเนี่ยครับผมมีลำโพงโอ้อันนั้นแรงไปเพราะว่าเอาไว้ประมาณตรงเนี้ยเอาในตั้งให้
นานนานนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงานจนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร
มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกลหยุดมีคนคอยเข้าใจก็ไม่เคยมีจะเลิกมองหา
แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้นคนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม นานนานนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงาน ห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล
มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจจะไม่มีทางหวนคืนกลับมา
ก็เพราะว่าในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้า
กำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหน
จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน
จากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม เสียงอาจจะแหบๆไปหน่อยนะครับผมพอดีช่วงนี้เมื่อวานนี่ไปร้องเพลงซอยหมูมา แต่มันลังเสียงไปหลายเติมอยู่ ครับผม story ของเพลงนี้นะครับก็คือจังหวะล่ะเป็นเพลงที่ เรา
ลองกัน
ร้องแมน
แรก
เพลงแรกแล้วก็ได้ลองน้ำกันอีกในรายการลูกทุ่งออลสตาร์ซึ่ง เขาก็ได้เป็นคนเลือกครับทีมงานเรียกไว้แล้วเขาจับฉลากได้
แม่นค่ะ
แมนครับ แล้วมีอีกเพลงหนึ่งนะครับผมหลังจากได้ลองคู่กันเพลงแรกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมในการออก
ที่ได้ลองออกงาน
แมนครับผมคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกนะครับผมของปิยะเขตนะครับก็ร้องเพลงนี้ เพลงนั้นก็คือเพลง
เสียงตาน้อย
ฟังเอา ข่อยมาลองจะมามาบอกความข่อยไม่เลยบางไฮ
โอเคโอเค
จำว่าอะไรบอก
เพราะมากๆจ้า
เอายังมาท่านได้ลองดีครับ
บอกมันหมายถึงเพลงที่เมื่อกี้แหม่ แอดคะหมดขืนบ่คะขืนยุค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เป็นเพลงแรกๆที่ทำให้เรารู้จักปิยเขต
แม่นค่ะเป็นเพลงแรกที่ได้ออกงานน้ำกันเนาะค่ะ
เป็นเพลงที่ยอดวิวเยอะมาก
เป็นเพลงแรกที่ไปเรียนร้องเพลงน้ำกันค่ะ
อันเขาบอกเรื่องเพลงเดียวกัน
ว่าเรื่องเพลงว่าเรื่องเพลงมันหา
เอาปะค่ะ
เออ เป็นเพลงที่ยอดวิวหลายครั้งในอ่า TikTok
TikTok ใช่
คนดูเกือบเจ็ดล้านแล้วนะครับผม
ว้าว
ยอดยอดหัวใจคลิปนั่นเกือบล้านเลยแปดแสนกว่าเกือบเก้าแสนแล้วมั้ง
โอ้ดีจังเลยค่ะ น่ารักมากเขินเลยจ้าคุณว่า น่ารักทั้งคู่ หวานมากซุมือนี่คุณว่า มาค่ะ
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่าฮัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อมันก็ท้อแต่หูสึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รักกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชา ติที่เฮาพลาดพลาดกว่าสิพอและสบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิหากันด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร
คนที่คอยฮักแท้มาดน พออีกคนที่พร้อมย่างกันไป สวรรค์คงหับหูได้ในคำอ้อนวอน
คนสุดท้ายที่เฮาสิฮัก ฮักสิดอนบ่คือเทื่อก่อนคือกับตอนเคยเจ็บมาย้อนบ่ฮู้ว่า
เขาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเขาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
กี่ภพกี่ชาติที่เฮาพลาดพลาดกว่าสิพอและสบสายตาอยู่ต่อหน้านี้
พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิหากันได้ฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากเมื่อนี้ไปหอดเมื่อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร
ให้มันเป็นนิรันดร์
สองเราสิหากัน โอ้
เฮาเกิดมาเพื่ออภัยบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รักกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาพลาดพลาดกว่าสิพบและ
อยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิหากันด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปพอเมื่อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเช่นนี้เป็นนิรันดร อยากให้การพอกันเทื่อนี้ เป็นนิรันดร